ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้งานเช้าเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำ vlog กิน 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 ขอน้ำเก๊กฮวยด้วยนะคะ หมดอีกแล้ว อย่างค่ะสองสามซึ่งเป็นการทำ vlog กินแบบอาหารฮาลาลนะคะ ที่แบบอัปเดตล่าสุดก็จะบอกเลยนะคะว่าคลิปนี้สาระนะคะ เน้นสาระก็คือจะให้รายละเอียดร้านอาหารด้วยนะคะ ไม่ได้แบบว่ามานั่งกินให้ดูโบโบเบเบ้เหมือนรอบก่อนนะ ซึ่งเราก็จะทำเป็นมื้อเช้า มื้อเที่ยง มื้อเย็นเลย และตอนนี้ก็คือเจ็ดโมงเช้าก็เดี๋ยวไปกินมื้อเช้ากันค่ะ โจ๊กไก่ไม่ใส่อะไรเลยนะคะ ยี่สิบบาทนะคะ กระเพาะปลาใส่ไข่ อันนี้สามสิบบาท แล้วก็มีก๋วยจั๊บด้วยสามสิบบาท ก๋วยจั๊บจะพูดถึงทำไมเพราะไม่ได้สั่ง ซึ่งจะบอกนะคะว่าโจ๊กไก่ร้านนี้เป็นโจ๊กไก่ที่เด็ดที่สุดแล้วในเชียงใหม่นะคะ อันนี้คือถ้าสมมติจะกินโจ๊กไก่จริงๆแล้วเป็นร้านเฉพาะก็คือจะมาบอกบอกสรันว่าเธอไปซื้อไก่รสเด็ดมา ก็คือเป็นร้านโจ๊กไก่รสเด็ดนะคะ แต่จริงๆเขาไม่ได้ชื่อร้านนี้นะคะ ซึ่งจะเปิดเช้านะคะ แล้วก็หมดเร็วมาก ถ้าใครตื่นสายก็อดไปนะคะ เปิดหกโมงนะคะ ปิดสิบโมง แต่ว่ามาสิบโมงก็ไม่เคยเหลือให้กินนะคะ แนะนำให้มาประมาณเนี่ยแปดโมงเก้าโมงกำลังกำลังกำลังโอเค ถ้าเช้ากว่านี้คนจะเยอะมาก ไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยมันใกล้โรงเรียนมากนะคะ นักเรียนก็เลยเยอะ มันคือมันคือตรงช้างคลานตรงเนี้ยมันมีโรงเรียนติดกันนะสามโรงเรียน แล้วคือตรงเส้นเนี่ยก็คือจะมีร้านอาหารเช้า หรือว่าเป็นร้านอาหารเที่ยงร้านอาหารเย็นเนี่ยของอิสลามอะทั้งเส้นเลยนะคะ ก็สามารถมาหาดูกันได้
น้องอ่ะคุยกับ
เอ็ม จี ใช่ไหมล่ะ
อืม
Hello เอ็ม จีเอ็ม
Hello เอ็ม จี
จี ก็ มีอะไรให้เราอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วเซนก็เลยบอกว่า
เปิดซันรูฟครับจริงๆมันไม่ต้องการคำว่าครับมันไม่เข้าใจมันก็แบบฉันไม่เข้าใจที่คุณสื่อเนี่ยเปิดซันรูฟครับห่อครับเปิดซันรูฟครับเนี่ย ลวนเลยค่ะเครื่องลวนเลยค่ะ จะบอกว่ากินตั้งแต่ประถม จนตอนนี้จบมหาลัยก็ยัง ก็ยังกินอยู่ แล้วก็กินแบบเดิมด้วยเพราะว่าชอบกินแบบเย็นนะคะคือเราแบบจะกินบ่อยๆใช่ปะแล้วก็เริ่มแบบพิเรนแบบขอแบบเย็นผสมแบบร้อน <laughs> ขอแบบ ขอแบบน้ำเย็นตัวเส้นร้อนน้ำร้อนตัวเส้นเย็นอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ยินดีทำให้นะคะ
ไม่คืออยากให้ลองเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นรสชาติที่เฉพาะตัวมากๆเลยแล้วคืออยากให้ลอง
กินแต่ละที่ไม่เหมือนกันเนาะ
เอออยากอยากอยากให้ลองจริงๆ
อร่อยมาก แบบร้อนอร่อยกว่า
อืม ขิงทำไมเวลาเป็นคนชอบขิงมากก็จะแบบแบบร้อนอร่อยกว่า
อร่อยกว่าจริงๆ เวลาเรากินอาหารมันต้องร้อนไหม
อะไรเอ่ยไม่จำเป็นเนาะทุกคนเนาะไม่เราก็ไปกินที่อื่นมาเหมือนกัน
ถ้า เรา กินที่อื่นเหมือนกันร้านอื่นก็มีใช่
รสชาติไม่ไม่ถูกใจ
เออรสชาติมันไม่ถูกใจแต่ว่าที่นี่แบบ
รสชาติไม่ถูกปากเท่าร้านนี้
มันจะเย็นๆแบบเหมือนเหมือนกินวุ้นอะแล้วก็มีความเปรี้ยวๆนิดนึง
อืม
อืม
แต่ก็แบบเปรี้ยวบวกถั่ว
อืม
อันนี้มันเหมือนเป็นอาหารจีนปะ
เหมือนเป็นอาหารแบบ ของคนน้อย
อืม
จริงๆมันมีผักนะทุกคนแต่ว่าพวกเราสั่งไม่ใส่ผัก ขาด
โอเคสำหรับร้านสุดท้ายที่เราจะไปในมื้อเช้านะคะก็จะเป็นร้านน้ำชาโรตีถือว่าเป็นของหวานตบท้ายนะคะก็เดี๋ยวไปดูกันซึ่งร้านนี้นะคะทาง Voice ที วี อ่ะเพิ่งได้มาลงเลยมาไลฟ์เราคิดว่าเออเราจะต้องไปด้วยก็ร้านก็ไม่ไกลมากนะคะก็อยู่แถวๆด้วยกันเนี่ยแหละก็เดี๋ยวไปดูกันเลย
จริงเหรอแบบทำมาอย่างเงี้ยทำได้ไง ไม่ทำเองได้นะ
โอเคตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านแดงโรตีน้ำชานะคะซึ่งจริงๆแล้วร้านดั้งเดิมของเขาอะอยู่ตรงตึกแถวข้างๆนี้แหละเป็นร้านที่เล็กแล้วก็ลึกลงไปนะคะเขาก็เลยได้ย้ายมาตรงหัวมุมนี้เป็นร้านที่แบบกว้างขึ้นอะไรอย่างเงี้ยการจัดร้านอะไรอย่างเงี้ยก็ยังเหมือนเดิมซึ่งร้านเนี้ยจริงๆแล้วเปิดทั้งวันทั้งคืนนะคะทุกคนตั้งแต่ตีสี่ถึงประมาณสี่ห้าทุ่มทุกคนก็มาได้เปิดทั้งวันเลยนะคะเมนูก็จะเป็นพวกโรตีต่างๆนะคะแล้วก็จะมีพวกไข่ลวกไข่ต้มแล้วก็มีชากาแฟด้วยราคาก็ไม่แพงนะคะทุกคนแล้วก็เร็วมากๆด้วยนะคะทุกคนที่สำคัญนะคะคือมีนมแพะด้วยนมแพะนะคะเป็นนมแพะบริสุทธิ์ถ้าสมมติใครอยากกินแบบโอวัลตินนมแพะน้ำชานมแพะอะไรเงี้ยเออก็สามารถ
อะไรอย่าเพิ่งไม่ได้
น้ำอันนี้ก็อร่อยไปด้วยเลยนะคะกินหลังน้ำชาหรือว่าโอวัลตินหรืออะไรก็ตามเออเพิ่งนึกได้นะคะคือ มีหลายคนถามมาเยอะมากเลยนะคะว่าใส่ผ้าคลุมหรือว่าใส่ฮิญาบเนี่ยทั้งวันเนี่ยไม่คันหัวหรอก็เดี๋ยวจะมีเคล็ดลับนะคะมาบอกกันท้ายคลิปนะก็เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีข้าวเที่ยง อ่ะสำหรับข้าวเที่ยงวันนี้นะคะเรามากันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะพูดได้เลยว่าอันนี้เป็นร้านแบบเป็ดยืนหนึ่งในเชียงใหม่พอพูดตรงๆว่าไปกินในเชียงใหม่เนี่ยยังไม่มีอะไรอร่อยเท่าร้านนี้นะคะก็คือร้าน บางยาเป็ดย่างทุกคนอะต้องเห็นในสตอรี่บ่อยๆอยู่แล้วนะคะว่าเวลาพวกเขามากินกันเนี่ยก็คือเบิ้ลสองสามเท่านั้นนะคะซึ่งร้านเนี่ยจะเปิด สิบเอ็ดโมงนะคะปิดสามทุ่มจริงๆเขามีเมนูเยอะมากนะคะนอกจากก๋วยเตี๋ยวเป็ดก็มาลองกินกันได้นะแต่ว่าเมนูที่เขากินเนี่ยจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดแห้งเส้นบะหมี่เหลือง
เอ้ยของเขาเป็ดแห้งต้มยำอร่อยกว่า
อ่ะเป็ดแห้งต้มยำนุชนาก็ต้มยำมาม่านะคะ
ต้มยำยืนหนึ่งจ้ะส่วนของรีข้าวหน้าเป็ด
ของลีน่าก็ใส่ข้าวหน้าเป็ดนะคะซึ่งราคาไม่แพงเลยนะคะทุกคนสามารถกินสิบจานได้จ่ายไหวนะคะก็อย่างข้าวหน้าเป็ดนะคะก็จานละสี่สิบ สี่สิบคือสี่สิบคืออิ่มจุกนะคะซึ่งราคาในเมนูต่างๆนะคะจะราคาจะอยู่ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า เกือบทุกเมนูเลยนั่นแหละเดี๋ยวเราก็จะมาชิมให้ดูกันนะคะโยโย่เนาะขอน้ำเก๊กฮวยด้วยนะคะ หมดอีกแล้ว
วายไม่มีคนหมุนให้
เอิ่มเธอถ่ายของเขาให้มันดูอร่อยหน่อยดิ
อันนี้เป็นเป็ดย่างครึ่งตัวสองร้อยสี่สิบ
สองร้อยสี่สิบ คำนี้มากๆคำนี้มากๆค่ะค่ะ
อะไร
คนก็อยากกินมาก เป็นกินเหมือนคน
ตอนนี้กินบะหมี่เป็นเหรอเครื่อง
อืม
คืออะไรวะ
เปลี่ยนไม่ต้องรู้อร่อยมากขึ้น
เขาเขาลวกเส้นได้แบบ perfect มาก
perfect จริงๆนะถ้าเป็นคนไม่ได้กินเผ็ดหรือว่าอะไรยังไงนะ ไม่ต้องปรุงเลยอย่างเขาเนี่ยกินไม่ปรุง อร่อยอยู่แล้วจริงๆ
ต้องปรุงหน่อย
โอเคเรามาต่อกันที่ร้านข้าวซอยนะคะซึ่งซึ่งก็คือร้านรสดีเป็นข้าวซอยจีนยูนานนะคะซึ่งเป็นร้านข้าวซอยที่สลันชอบมากชอบแบบ
มาก
ชอบไม่ไหวแล้วนะคะสลันจะชอบกินข้าวซอยคู่กับหมั่นโถ
แต่วันนี้สั่งปลาปลาซอย
เขาสั่งเขาสั่งข้าวซอยไง
อ๋อ
จริงๆนะคะจะบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นร้านไม้นะคะร้านไม้แบบดั้งเดิมเลยแต่ว่าตอนนี้เขาแบบปรับปรุงใหม่แล้วซึ่งเป็นร้านแบบกว้างแล้วก็โปร่ง
คือเส้นเขาทำเองนะครับอร่อยมาก กินตั้งแต่สมัยเอ่อเรียนสมัยสิบปีที่แล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ววะอุ้ยเกินสิบปีแล้วดิสิบกว่าปีสมัยก่อนเนี่ยเขาอยู่แถวแถวใกล้ๆโรงเรียนหน่อยนะตอนนี้เขาย้ายมาตรงนี้ละ
อืม
ดูหนวดเขาแม่งขึ้นหมดแล้วตอนนั้นแม่งไม่มีหนวด
เมนูของเขาก็จะมีมากกว่าข้าวซอยแหละแต่ว่าสำหรับร้านนี้นี่คิดว่าข้าวซอยอร่อยอร่อยสุดแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าสั่งอะไรกันบ้างราคาข้าวซอยนะคะจะอยู่ที่ประมาณสี่สิบถึงห้าสิบบาทนะคะราคาข้าวก็เหมือนกัน
เสียใจด้วยนะคะ
สี่สิบถึงห้าสิบบาทนั่นแหละไปเตรียมกินเถอะหิวแล้วเนี่ยตอนเนี้ยหิวอะไรกินมาอันนี้ข้าวซอยไก่สี่สิบบาทนะจ๊ะ ชื่อว่าปาปาซอยเท่าไหร่วะห้าสิบบาทนะคะปาปาซอย
นี่เส้นนี้เขาจะทำเองเหมือนกัน
อันนี้เป็นเส้นทำเองเป็นเป็นเหมือนข้าวซอยเส้นอุด้งอะไรอย่างเงี้ยเส้นใหญ่ออกมาหน่อย
ปกติ
หิวอะ ไรที่กินมา
ฉันมะนาวค่ะ
โอเคสำหรับอาหารเย็นวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่ร้านเดอะบาลอกัสซึ่งร้านเนี่ยหาง่ายมากๆเลยนะคะ
เอาโอเลี้ยงค่ะโอเลี้ยง
ถ้าทุกคนจะมาร้านนะคะ ให้ search หยกอินเตอร์เทนนะคะ มันจะอยู่ซ้ายมือพอตรงมาเรื่อยๆเนี่ยก็จะเห็นร้านเนี่ยติดถนนอยู่ซ้ายมือเลย
เฮ้ยแต่ว่าหยกมันมีหลายสาขานะ
หยกซูเปอร์หยกใหญ่สุดนะคะ นั่นแหละนะคะ จริงๆอ่ะร้านเนี้ยเขาจะเด่นจะดังเรื่องเนื้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาบูหรือว่าก๋วยเตี๋ยวนอกจากเนื้อนะคะ ก็จะมีเครื่องในด้วย ถ้าใครสายเครื่องในอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะชอบ
ขอขอเล่านิดนึงก๋วยเตี๋ยวเครื่องในที่นี่อร่อยมากไส้นี่คือแบบ
นี่ไม่ได้กินนะ แต่ทุกครั้งสลันมาสลันจะกิน
อร่อยจริงๆครับจะชอบใส่สั่งเป็นไส้ต้มลวก
เออเป็นไส้ลวกอะมา
ลวกไส้ลวกมาแยกแล้วเรากินแบบ
เออ
อร่อยจริง
แล้วร้านนี้ก็คือแบบว่าบริการนี่คือว่าชั้นหนึ่ง เราจะเหมือนแบบว่าเจ้าหญิงเจ้าคนนายคนเลยนะด้วยมาร้านนี้ <laughs> คือเขาจะแบบเอากระดิ่งมาให้อยากได้อะไรบอกอะไรอย่างเงี้ย บริการดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งพนักงานเองหรือว่าเจ้าของร้านเองนะคะ จริงๆแล้วเขาอ่ะเคยเปิดไว้ที่หนึ่งซึ่งไกลมากๆ แล้วเราก็ตามไปกิน ก็เลยรู้จักตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ จนย้ายมาอยู่ตอนนี้ก็ตามมากินถึงนี่ด้วย มีห้องละหมาดด้วยนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้อาเขตด้วย อย่างก๋วยเตี๋ยวเนื้อสดนะคะ ถ้าธรรมดาก็จะ เก้าสิบห้า บาทต่อถ้วยนะ ถ้าสมมติว่าที่สลันกินก็คือจะเป็นสี่สหาย ซึ่งก็จะมีเนื้อสด เนื้อตุ๋น เอ็นตุ๋น แล้วก็เครื่องในรวมจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ส่วนชาบูเมื่อกี้ที่เราสั่งก็จะมีหลายไซส์หลายขนาดนะคะ มันมีเริ่มต้นที่ หกร้อย แปดร้อย อะไรอย่างเงี้ยขึ้นไป ต่อเซตนะคะ ไม่ใช่ต่อคนนะ แล้วก็อัปเดตล่าสุดนะคะ ก็มีบุฟเฟ่ด้วย แล้วก็มีอาหารญี่ปุ่นเสริมเข้ามาด้วย อีกอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็มีเป็ดด้วย ของหวานก็มี เกี๊ยวโคขุนทอด เก้าสิบห้า บาท อันนี้เซตชาบู หกเก้าเก้า
ได้ครับได้ได้
อย่าว่า
อย่าว่าเจ้าสาว
นี่นะคะน้ำจิ้มเขาจะให้มาสามอันแบบนี้ แบบสามรสแบบนี้
มีแต่ควัน
นั่นแหละแบบมีซีฟู้ดมีซุกี้แล้วก็มีอะไรไม่รู้สักอย่างชาบู
เชียงใหม่หนาวหน่อยนะคะ
ข้อห้ามนะคะอย่าใส่เสื้อแขนสั้นไม่กี่ชั้น เยลีของแต้แล้วไปล้างเลยไปล้าง เอามาใส่
ใช่ไหม อ่ะกินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปสตูใหม่กันเลยเนาะ
นี่บอกได้เลยเหรอ
บอกได้ก็บอกคร่าวๆแล้วกันว่าเรากำลังทำสตูใหม่นะคะ เดี๋ยวถ้าแต่ว่ามันยังไม่เสร็จไงก็ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูกัน เออ แล้วจากต้นคลิปนะคะ ที่เคยบอกไปว่าเขาอะมีตัวช่วยเรื่องการสระผมคือคนอะอาจจะคิดว่าใส่ผ้าคลุมใส่ฮิญาบทุกวันเนี่ยไม่ต้องสระผมก็ได้ แต่ก็แบบเออมันก็มีบ้างไงตอนเด็กๆ แต่ตอนนี้โตแล้วนะ ก็พักนะทุกคน เราต้องใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นเนาะก็สะอาดนิดนึงเนาะวันนี้เขาก็จะพาไปซื้ออะไรบางอย่างที่ทำให้เขาสบายใจในเรื่องนี้อะอย่างเช่นวันนี้ที่เรามากินข้าวกันที่มีแบบรสเผ็ดรสปรุงรสของความเผ็ดอะไรเงี้ยก็จะมีความแบบเออเหงื่อออกกรุบในผมแล้วแบบ feel ยิ่งคุมผมมันก็จะแบบหมักหมมอยู่อย่างเงี้ยมาเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันว่าเราใช้อะไรเป็นเคล็ดลับ ก่อนไปก็ต้องส่งเน็ตไอดอลทำคอนเทนต์ก่อน
แต่เบลว่ากระเบื้องไม่สวยอะ อยากแบบอยากแบบเบนึกภาพซูจี
ซูจี ซูยี
คอนเทนต์กลุ่มอ้าวกดค้างกดรัว สำหรับคลิปสอนถ่ายรูปนะคะจะให้มีหรือไม่เร็วๆนี้ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่แมคโครเดี๋ยวก็ซื้อของกันเนาะว่าอะไรยังไงนี่ไงตัวช่วยของเขานะคะสองตัวนี้เลยนะคะตัวนี้จะเป็น Clear Ice Cool Menthol ตัวนี้จะขจัดรังแคแล้วก็ลดความมันโดยเฉพาะเลยบอกเลยนะคะว่าไม่ว่าเราจะคุมผมแล้วก็ออกไปเจอมลภาวะมากแค่ไหนเนี่ยตัวนี้ก็เอาอยู่หอมเย็นสดชื่นมากๆแบบมากๆมากๆก็ตัวนี้นะคะเป็น Cool Sport Menthol นี้เหมาะสำหรับการเล่นกีฬาที่แบบหนักหน่วงเหงื่อท่วมอะไรเงี้ยคือมันดีจริงๆทุกคนกลิ่นสะอาดกลิ่นหอมไม่ต้องมาแบบแค่ๆคันๆเวลาตอนที่เราคันหรือว่ามีรังแคแน่นอนอยู่แล้วนะคะมันก็จะเกิดความแบบไม่มั่นใจในตัวเองตัวนี้ก็คือจะสะอาดจากภายในสู่ภายนอกพอคุมไปเลยมั่นใจแล้วก็แถมสบายหัวด้วยสองขวดนี้นะคะจะเป็นขนาดหนึ่งร้อยสี่สิบห้ามิลลิลิตรนะอันนี้จะขวดละสี่สิบเก้าบาท เดี๋ยวต่อไปนะคะเราก็จะไปซื้อของเข้าสตูนะคะให้แม่บ้านทั้งสองเขาไปขัดกันขัดชงขัดชั้นขัดพื้นตาม step นะคะก็เดี๋ยวเราไปซื้อของเข้าสตูกันแล้วก็ถ้าใครอยากให้ทำคลิป vlog เปิดสตูดิโอใหม่ล่าสุดของเรานะคะก็เมนกันมาได้เนาะ
ถ้ามีเกินสามคอมเมนต์พอละไปเลย อยากทำอยากทำ
หนึ่งสองสาม
ถ้ามีเกินสามคน
อุบาท
หรือไม่มีคนเมนต์ก็จะทำ
ก็จะทำอยู่ดีค่ะเออนั่นแหละก็เดี๋ยวไปซื้อของกันไปแล้วนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่ vlog หน้าหรือถ้าใครอยากให้ทำร้านอาหาร อี พี สองก็บอกได้นะคะเดี๋ยวเราทำให้ไปแล้วบ๊ายบาย